iPhone iPad ขึ้นแจ้งเตือนแอปบ้านแบบนี้กดอะไรไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกดอนุญาตหรือกดไม่อนุญาตก็กดไม่ได้ ปิดเครื่องก็ไม่ได้ด้วย แบบนี้ทำยังไงดีนะ ไปดูกันเลยครับ
มีหลาย ๆ คนนะครับผมเจอปัญหาแบบนี้เลย ขึ้นแอปบ้านแบบนี้กดอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะกดอนุญาตหรือไม่อนุญาต หรือว่าปิดเครื่องก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ วิธีแก้ไขก็คือมาที่ด้านข้างเลย กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งนะครับผมลดเสียงหนึ่งครั้ง จากนั้นก็กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ไปลองกดกันเลยนะ ก็กดเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ลดเสียงหนึ่งครั้ง กดปุ่ม power ค้างไว้ให้ขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ รอจนกว่าเครื่องจะดับไปเลยนะครับผมก็กดรอได้เลยอ่ะเครื่องดับไปแล้วนะครับผมก็รอติดโลโก้ขึ้นมาอีกทีนึง ติดแบบนี้แล้วก็ปล่อยได้เลยนะ ทุกคนแล้วก็รอได้เลยนะ รอจนกว่าจอมันจะติดขึ้นมานะครับผมอ่ะแถมอีกหนึ่งวิธีนะครับผมสำหรับใครที่เลื่อน Control Center ลงมาแล้ว แล้วมีแอปบ้านแบบนี้เนี่ยสามารถปิดได้นะ ก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมจากนั้นก็เลื่อนลงมาไปที่ศูนย์ควบคุมตรงนี้เลย เห็นไหมเนี่ยแสดงตัวควบคุมบ้านปิดได้เลยอ่ะไหนลองเลื่อนดูซิ เห็นไหมหายไปแล้ว